ณ กลางป่าหิมพานต์อันเงียบงัน พระนางมัทรีนั่งนิ่งอยู่ที่โคนไม้ใหญ่ หลังจากทราบว่าพระเวสสันดรได้ยกโอรสและธิดาทั้งสองให้แก่พราหมณ์ชูชกไป หัวใจของแม่ราวกับถูกฉีกออกเป็นสองเสี่ยง ใบหน้านางเศร้าหมอง น้ำตาไหลเงียบ ไม่มีเสียงคร่ำครวญ ไม่มีเสียงโวยวาย มีเพียงเสียงแห่งความคิดคำนึง นางลำพึงถึงลูกน้อยว่า โอ้ลูกเอ๋ย เจ้าทั้งสองเคยนอนเคียงข้างแม่ เคยหัวเราะอยู่ในอ้อมอก วันนี้แม่ไม่รู้เลยว่าเจ้าจะได้นอนใต้ต้นไม้ต้นใด จะมีใครให้น้ำนม จะมีใครห่มผ้าให้ เจ้าจะหิว จะเหน็บหนาวเพียงใด แม่ไม่มีทางรู้เลย พระนางเดินวนรอบอาสม เห็นผ้าห่มของลูก เห็นถ้วยที่ลูกเคยใช้ เห็นรองเท้าเล็กๆบนดินเปียก แต่ไม่มีเสียงตอบรับจากลูกอีกแล้ว โอ้เวสสันดรผู้เป็นที่รัก พระองค์คือผู้ยิ่งใหญ่ในทานบารมี แต่หัวใจของหม่อมฉันนั้น อ่อนบางนัก แม้รู้ว่าเป็นทางธรรม ก็ยากจะกลั้นน้ำตา แม้นางจะมีความทุกข์มากเพียงใด แต่นางไม่ได้ตำหนิพระเวสสันดรเลยสักคำ กลับสงบนิ่ง และยอมรับในเหตุแห่งบุญของพระสวามี นางนั่งพระนมมือ หลับตาและภาวนาว่า ขอให้การให้ทานลูกในครั้งนี้ จงเป็นเหตุให้พระเวสสันดร บรรลุโพธิญาณในภายหน้า และขอให้ลูกน้อยทั้งสอง อยู่ในความคุ้มครองของเทวดา จากความโศกเศร้า พระนางมัทรีเปลี่ยนเป็นขันติบารมี จากน้ำตากลายเป็นพลังแห่งธรรม นางเงยหน้ามองบนท้องฟ้า แม้ลูกจะห่างไกล แต่ใจของแม่ยังผูกพันเสมอ ข้อคิดจากกัณฑ์มัทรีรำพึงนี้ คนมีธรรม ย่อมไม่กล่าวโทษแม้ในยามเจ็บปวดที่สุด ความทุกข์ทางใจ ย่อมคลี่คลายได้ด้วยสติและการวางลงในธรรม การเป็นแม่ไม่ใช่เพียงให้กำเนิด แต่คือการให้ด้วยหัวใจอย่างแท้จริง